สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผม ส่งมาจาก ชัยนาทนะครับผมชัยนาทครับ ชัยนาทครับผม ส่งมาจากชัยนาทนะครับผม iPhone รู้สึกว่าจะเป็น iPhone เรามาแกะกันเลยครับผม ลูกค้าส่งมาจากชัยนาทนะครับ iPhone อะไรเอ่ย ลูกค้าแจ้งว่าจอแตกนะฮะ โอ้จอแตกนะครับผม7 plus นะฮะ7 plus นะครับผมจอแตกนะฮะเราจะมาดูกันว่า แตกแล้วเล่นได้อยู่ไหม เปิดติดนะครับผม นี่นะครับ ก็ยังเล่นได้นะครับผม แต่ว่าแตกละเอียดเลยนะฮะ เล่นได้อยู่นะครับผม จะมาแกะกันนะครับผม โอ้แตกละเอียดเลย รู้เลยเนี่ย ข้างนี้ละเอียดเลย โอเคครับ ออกมาได้แล้ว ก็แกะออกมาได้ประมาณนึงแล้วนะครับเนี่ย ก็ถือว่า เจ๋วอยู่ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม เราจะมาค่อยๆแกะกันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เราจะเอา จอออกแล้วนะครับ ที่วางนะ iPhone 7 7 พันนี่ก็ iPhone 2ตัวเลยนะ iPhone 2 ของแล้ว อ้าวสวยงามนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยผ่านนะครับผม ดูดิฮะ แตกยับนะครับ แตกยับนะครับผม ไป เรามาตีกาวออกกันครับผม ก็ได้ <coughs> กระจก OCA มาแล้วนะครับ นี่คือกระจกใหม่ครับ กระจกแท้นะฮะ กระจกใหม่กระจกแท้นะครับผม อันนี้ที่แตกไปนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับผม มาดูกันนะครับผม เช็ดกาวทำความสะอาดครับผม จับแล้ว นี่คือบล็อกของเขานะฮะ นี่ ไปเราจะตัดภาพไปดูที่ตู้กันนะครับผม ไปเลยครับผม เราก็จะเอามาใส่ เครื่องอัดจอแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า จะสวยงามไหม เรามาดูกันเลยนะครับผม ว่า จะสวยงามไหมนะครับ กดออกมาปุ๊บ งานเนียนนะครับผม สวยงามวิ่งนะครับ สวยงามนะครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับ เน้นนะครับต้องเป็นจอแท้นะครับผม ไปแล้วครับผมเราไปประกอบกัน มาแล้วนะครับได้เวลาประกอบแล้วนะครับผม นี่นะครับได้มาแล้วนะครับผมเนียนกริบนะครับผม หลังจากที่เราเข้าจอไปแล้วนะครับผม เน้นนะครับต้องเป็นจอแท้นะครับผม จอแท้นี่แจ๋วเลยนะครับส่งมาจากชัยนาทนะครับได้เวลาประกอบแล้วก็ ส่งกลับบ้านนะครับผม ไป มา ประกอบกันนะครับ อ้าวสวยงามนะครับผมเนียนแล้วนะครับ นี่นะครับอันเก่า สามารถลอกได้นะครับเน้นต้องเป็นจอแท้นะครับผมผ่านนะครับ งานเนียนนะครับผม งานเนียนนะครับผม จะได้ปกตินะครับผมสวยงามครับ แจ๋วครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับแจ๋วครับผมเตรียมส่งกับชัยนาทครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ด้วยความจริงใจมันจะออกมาสวยงามเสมอครับผม เจริญพร